ข้าวไข่ยู่ยี่สไตล์ญี่ปุ่น จากเมนูไทยๆแบบธรรมดา เปลี่ยนให้เป็นเมนูระดับอินเตอร์ ทำง่ายอร่อยมาก ใครได้ลองชิมแล้วจะติดใจ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าทำอย่างไร สวัสดีครับ Bearzeed นะครับ กับช่วงคนชอบไข่นะครับ วันนี้เรามาแชร์เมนูเด็ดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการต้มน้ำครับ เดี๋ยวเราจะมาลวกหมูบดหรือว่าหมูสับกันก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยหมูสับที่เราได้มาเนี่ยมันมีกลิ่นคาวใช่ไหมครับ เราก็ทำการ ลวกเพื่อเป็นการฆ่ากลิ่นคาวแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคไปก่อนที่เราจะเอามาผัดนะครับ ให้เราใส่ผงปรุงรสลงไปในน้ำเดือดนะครับ เล็กน้อยพอนะครับ จากนั้นก็ให้นำหมูบดหรือหมูสับเนี่ยลงไปทำการลวกนะครับ อ่าผมก็ทำการเกลี่ยๆหมูให้แตกตัวออกนะครับ หมูบดแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นๆนิดนึงนะ เราก็ใช้ช้อนเกลี่ยๆออกนะครับ ตอนนี้น้ำของเรานะครับก็เดือดมากๆเลย คิดว่าหมูเนี่ยน่าจะสุกแล้วละครับ เดี๋ยวเราก็เทน้ำออกนะครับ ให้เหลือเป็นหมูอย่างเดียวแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการผัดกัน อันนี้ผมผสมน้ำกับซอสเทริยากิไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าตัวซอสเทริยากิที่ผมใช้เนี่ยมันเข้มข้นมาก ผมเลยต้องผสมน้ำไว้นะครับ และนำมาผัด กับหมูสับแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นให้ใส่กระเทียมลงไปนะครับ เป็นกระเทียมเจียวสำเร็จรูปนะครับ หรือใครจะเจียวเองก็ได้นะครับ หอมดี และตามด้วยพริกป่นนะครับ ความเผ็ดนี้ใส่ได้ตามใจชอบเลย จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้เลย จะบอกว่ามันอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมถือกล้องมือนึงแล้วก็ผัดไปอีกมือนึงนะครับ วันนี้ขาตั้งกล้องพังนะครับเพื่อนๆ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ตักพักไว้ก่อนในถ้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวนี้นะครับไปโรยบนหน้าไข่ยู่ยี่กันนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาจุดเตานะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะมาทำไข่ยู่ยี่กัน ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในกระทะนะครับ ไข่ยู่ยี่ของผม ผมจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสามฟองนะครับในการทำ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็นำ ทัพพีไม้เนี่ยมาทำการคนขยี้ให้เป็นไข่ยู่ยี่แบบนี้นะครับ อ่ามีการ ขยอกขยอกกระทะนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเรียกว่าขยอกหรือเปล่า ผมเรียกว่าขยอกนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำหมูที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นี้มาโรยบนหน้าไข่นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเป็นการอุ่นให้ตัวหมูเนี่ย ร้อนๆขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยผัดไว้แล้วตั้งไว้มันก็จะเย็นๆนิดนึงใช่ไหม ผมก็เลยเอามาทำการอุ่นในบนหน้าไข่แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นำมาราดบนข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะครับ นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะครับ และเราจะตกแต่งด้วยผักสามสีก็จะมีแครอทถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพดลวกนะครับ เป็นผักแช่แข็งนะครับที่ผมเอามาลวกน้ำร้อน และใส่กิมจิลงไปเลยครับ นี่ถ้าจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะขาดกิมจิไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันเข้ากับตัวหมูแล้วก็ไข่มากๆเลยเวลากิน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆกับเมนูข้าวไข่ยู่ยี่สไตล์ญี่ปุ่นที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะครับ ใครอยากจะราดซอสเทริยากิเพิ่มลงไปก็สามารถทำได้นะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ